แล้วเราจะกล่าวว่าวะกาลุลฮัมดุลิลลาห์ด้วยความสรรเสริญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
خواطر قرآنية.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เจอกับเราอีกครั้งกับคอวาติรจุดประกายความคิดปรับชีวิตด้วยอัลกุรอานพี่น้องครับเราคิดว่าการที่เราถูกสร้างขึ้นมานั้นเพื่อสิ่งที่ไร้สาระเพื่อการใช้ชีวิตที่ไร้สาระและไม่มีเป้าหมายกระนั้นหรือทั้งที่เราต้อง กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อคิดบัญชี
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
พี่น้องครับอัลลอฮ์สร้างเราขึ้นมาย่อมมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป้าหมายที่สร้างเราขึ้นมานั้นคืออะไรครับ
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
คนที่ประสบความสำเร็จ มักจะพูดว่าผมอดทนมากน้อยแค่ไหนผมถูกทดสอบมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สร้างเราขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบเรา เพื่อจะได้รู้ว่าใครที่มีการงานที่ดีที่สุด
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเราขึ้นมาแล้วปล่อยให้เราใช้ชีวิตกันเองบนโลกดุนยาด้วยกับความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ยังให้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานั่นก็คืออัลกุรอานและผู้ที่ได้รับอัลกุรอานแบ่งออกเป็นหลายจำพวกด้วยกันซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานเช่นกัน
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
หลังจากที่กุรอานถูกประทานลงมา มนุษย์แบ่งออกเป็น3จำพวกด้วยกันนั่นก็คือวอลิมุลลินัฟซีคนที่อธรรมตัวเองคนที่ ใช้ชีวิตบนโลกดุนยานั้นเต็มไปด้วยบาปมากกว่าความดีนั่นก็คือจำพวกแรกจำพวกที่สองฟามินฮุมมุกตะซิด คือคนที่ทำความดีและความชั่วเท่าๆกัน ในด้านความดีเขาทำแค่เพียงเรื่องที่เป็นวาญิบและความชั่วเขาก็ทำเช่นกัน จำพวกที่สามซาบิกุมบิลค็อยรอตชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความดีน้อยมากที่เขาจะทำความชั่ว และคนที่ทำความดีชีวิตของเขาเต็มด้วยความดีนั้นเขาจะได้รับอะไรครับ
جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
อัลลอฮุอักบัรนี่คือผลตอบแทนของเขา จากที่เขาได้รู้ว่าเป้าหมายที่อัลลอฮ์สร้างเขานั้นคืออะไรเขาอดทนกับบททดสอบความเครียดความยากลำบากแต่เขาก็ยังเป็นมุมินที่ ทำความดีงามอยากที่จะเป็นซาบิกุนบิลค็อยรอตและเมื่อถึงวันที่เขาเข้าไปยังสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเครียด ความกังวล ก็จะหายไปเมื่อถึงวันนั้นเขาจะกล่าวอะไรครับ
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกัลญันนะฮ์บิฆอยริฮิซาบมุมินคนหนึ่งที่อดทน กับความยากลำบากแม้เขาจะลำบากแค่ไหนถ้าเขาอดทนเมื่อถึงวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะเอาเขาไปจุ่มกับเนืมัตของสวนสวรรค์แค่นิดเดียวแล้วถูกถามว่า เจ้าลำบากอะไรไหมตอนที่อยู่บนโลกดุนยาเขาจะตอบว่าฉันไม่เคยเจอกับความยากลำบากแม้แต่น้อยนี่คือบรรดามุมินที่อดทนเมื่อได้เข้าไปยังสวนสวรรค์อัลลอฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเราได้รู้เป้าหมายแล้วเราอดทนต่อบททดสอบแล้วผลตอบแทนของเราแน่นอนคือสวนสวรรค์แล้วเราจะกล่าวว่าวะกาลุลฮัมดุลิลลาห์ด้วยความสรรเสริญของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ความเครียดและความกังวลของฉันนั้นหายไป อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์